ช่วงนี้เรียกว่าเดินสายออกรายการด้วยกันแบบฉ่ำๆสำหรับคู่ partner สุดฮอตอิงฟ้าชาล็อตบอกเลยนะคะว่านอกจากจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักฟินๆให้แฟนๆได้ติดตามกันแล้วค่ะก็ยังมีโมเมนต์ทำเอาน้ำตาคลอด้วยเหมือนกันอย่างช่วงที่สองสาวไปออกรายการทางช่อง YouTube ของฟีดงานนี้ก็มีบางช่วงบางตอนค่ะที่อิงฟ้าเนี่ยเล่าถึงเหตุการณ์ดราม่านะคะที่ผ่านมาต้องบอกเลยว่าเป็นดราม่าที่หนักที่สุดในชีวิตอีกหนึ่งเรื่องในช่วงที่อิงฟ้ารับตำแหน่ง Miss Grand Thailand ในตอนนั้นค่ะโดยอิงฟ้าก็พูดถึงคำว่าอิงฟ้ามหาชนนะคะคำที่แฟนๆเนี่ยยกให้อิงฟ้าบอกเลยมันเป็นเหมือนคำที่สะท้อนว่าไม่มีอะไรได้มาง่ายๆนะคะแล้วก็ปัญหาดราม่าต่างๆมันก็หล่อหลอมให้เราเนี่ยกลายเป็นอิงฟ้ามหาชนที่คนให้แฮชแท็กกันและพูดถึงดราม่าในปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะซึ่งชาล็อตเนี่ยบอกเลยว่าช่วงนั้นเขาหายไปเลยติดต่อไม่ได้เลยอิงฟ้าก็พูดถึงเรื่องนี้ว่าตอนนั้นนะคะเคยทักไปหาไฮดี้ด้วยไฮดี้ที่ได้รองสองว่าน้องเนี่ยมารับตำแหน่งแทนพี่ทีตอนที่กลับมาจากที่สิงคโปร์ค่ะโดยอิงฟ้าก็บอกนะคะว่าทักไปหาหนูดีไฮดี้อะไรแบบนี้เหมือนว่าถ้าพี่ไม่ได้ไปต่อแล้วเนี่ยก็ให้ไปทำหน้าที่แทนพี่ทีคือไปถึงขั้นนั้นกันเลยเขาก็คงไม่รู้หรอกว่าณตอนนั้นอิงฟ้านะคะกำลังจะทำอะไรสักอย่างเขาก็คิดว่าเฮ้ยพี่เนี่ยเหมาะแล้วพี่ต้องไปต่อนะพี่ต้องสู้ก็คือเป็นกำลังใจให้กันและทุกๆคนก็ support จิตใจเราอยู่ด้านของสาวชาล็อตค่ะที่นั่งอยู่ข้างๆนะคะเจ้าตัวก็พูดมาเลยว่าแล้วพี่รู้ไหมว่าตอนนั้นเนี่ยหนูออกมาอยู่ข้างพี่คนแรกเลยอิงฟ้านะคะเจ้าตัวพอได้ยินแบบนั้นก็บอกว่าตอนนั้นเนี่ยก็คือไม่รู้เลยเพราะว่าหูดับตับไหม้ไปหมดชาล็อตนะคะก็พูดถึงเรื่องนี้ต่อว่าตอนนั้นเนี่ยหนูออกมา fight แบบข้างเขาคนแรกเลยนะแค่รู้สึกว่ายังไงหนูก็ต้องอยู่ข้างเขาเพราะว่าสิ่งที่เราเจอที่เราเห็นแล้วก็เราได้รับรู้เรารู้สึกได้ว่าเขาไม่ไหวแน่ๆเราไม่สนใจเลยว่าคนจะมองอย่างนั้นอย่างนี้คิดแค่ว่าฉัน support คนนี้ฉันมาเลยคนแรกปุ๊บฉันเศร้าฉันพิมพ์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 ให้เขารู้สึกว่ายังมีเราที่อยู่กับเขาเข้าใจเขาอะไรอย่างนี้ซึ่งชาล็อตนะคะก็พูดต่อว่าคำวิจารณ์ต่างๆเนี่ยตอนนี้หนูมองว่ามันคือคำพูดที่คือลมปากค่ะมันอยู่ที่เราจะทำให้มันดีขึ้นไหมหรือจะเป็นอย่างที่คนเขาวิจารณ์กันก็เท่านั้นและนี่นะคะก็ถือว่าเป็นการเปิดใจถึงดราม่าในตอนนั้นที่ต้องบอกเลยว่าใครได้ติดตามนะคะก็จะรู้เลยว่ามันหนักมากจริงๆค่ะถึงขั้นที่อิงฟ้าเนี่ยก็ยังคิดว่าตัวเองก็คงไม่ได้ไปต่อกับตำแหน่ง Miss Grand Thailand แล้วนะคะแต่สุดท้ายทุกอย่างก็ผ่านมาได้ด้วยดีจนถึงทุกวันนี้เนี่ยแหละส่วนทางด้านแฟนๆนะคะได้ยินบทสัมภาษณ์ของสองสาวแล้วก็แห่เข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆเลยอย่างบางคนบอกค่ะว่าน้องชาไม่เคยทิ้งพี่ไปไหนเลยพอนึกถึงช่วงนั้นตอนนั้นก็เจ็บหัวใจมากๆค่ะน้องชาคือคนแรกที่ออกมาปกป้องพี่เลยบางก็เข้ามาคอมเมนต์กันต่อนะคะว่าแม่รักพ่อที่สุดจริงๆทำไมน้องชาน่ารักจังและก็อีกหลายๆคอมเมนต์ค่ะที่เข้ามาชื่นชมความน่ารักของทั้งชาล็อตแล้วก็อิงฟ้ากับเรื่องราวความสัมพันธ์นะคะที่เขาสองคนก็อยู่เป็นกำลังใจแล้วก็ support กันมาตลอดนั่นเองแหละค่ะ